สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผม Stop คลิปสั้นและคลิปนี้เราก็อยู่ในเกม Car Parking เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเงินสีเหลืองกันนะครับ หรือว่าเงินเติมในเกมนี่แหละ ก็มีคุณผู้ชมถามผมมาเยอะว่าพี่เงินนี้มันฟาร์มได้ไหมเพราะเงินเขียวมันฟาร์มได้นะครับ เงินเหลืองก็ฟาร์มได้เหมือนกัน แต่ส่วนมากอ่ะมันจะขายเป็นแพ็กเกจนะ เติมไปก็ไม่คุ้มหรอกคุณผู้ชม ใช้วิธีนี้ดีกว่านะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่ผมเนี่ยใช้หาเงินสีเหลืองในเกมนะครับ ผมบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าผมเล่นเกมนี้มาไม่เคยเติมนะครับ แล้ววิธีนี้เป็นวิธีที่ผมใช้มานานแล้วสำหรับสายฟรีอยากจะมีเงินเติมต้องทำวิธีนี้เท่านั้นเลยคุณผู้ชม ก็คือแต่งรถขายนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็แต่งอยู่พักหนึ่งแต่หลังๆขี้เกียจนะคุณผู้ชม พอเราขายได้สองสามคันอ่ะเราก็เอาเงินไปปั่นทำกำไรนะครับ ไม่ต้องมาแต่งรถแล้ว แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มอ่ะก็ใช้วิธีนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยแต่งรถนะครับ คือบอกเลยว่าลายเนี้ยเป็นลายต้นตำรับที่ผมเนี่ยเก็บไว้ในใจ แล้วก็ขายแบบนี้มาตลอด ผมไม่เคยบอกใครเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็จะอึ้งเลย เพราะว่าลายนี้เราจะเห็นกันเยอะมากนะครับในเกม มันแต่งไม่ยากคุณผู้ชม ง่ายมาก แป๊บเดียวก็เรียบร้อยนะครับ คนดูบอกว่ามึงจะแต่งลายอะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้ก็เป็นลายเขาเรียกว่า signature ที่ผมชอบทำไว้ขายเลย ราคา หนึ่งพัน ทอง ออกทุกครั้งที่ผมทำนะ แต่มันก็ใช้เวลาแหละ คันนึงก็ทำสักสิบนาทีได้ รายละเอียดมันต้องได้อะคุณผู้ชมเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ปะสปอนบ๊อบอะ เดี๋ยวผมจะแต่งลายเป็นสปอนบ๊อบนะครับ คือยังไงเราก็ขายได้ถ้าเป็นลายการ์ตูนน่ะ เกมนี้นะครับคุณผู้ชม เวลาเราจะทำลายขายนะ ผมแนะนำเป็น ห้องเครื่อง แต่ห้องเครื่องมันทำยาก รายละเอียดมันเยอะมาก ต้องเป็นพวกที่เป็นช่างทำรถนะครับ จะรู้ว่าห้องเครื่องเนี่ยมันแต่งยังไง แต่ส่วนตัวผมอะ ผมชอบลายการ์ตูนมากกว่า มันทำง่าย เดี๋ยวทำให้ดู คือในเกมเนี้ยบอกเลยว่าการเพ้นลาย หรือว่าจะทำสติกเกอร์ขึ้นมา เราจะต้องเอาส่วนประกอบชิ้นเล็กน้อยมารวมกันให้มันเป็นรูปร่างนะครับ มันใช้เวลาแล้วก็ความประณีตเยอะมาก ส่วนมากเขาก็ไม่ค่อยนิยมแต่งกันหรอก เขาบั๊กเอา แต่เมื่อก่อนนะผมไม่มีบั๊กอะไรไง ทุกวันนี้ก็ไม่มีหรอกบั๊กอ่ะ ก็ใช้วิธีเดิม เหมือนเวลาเราจะหาเงินสีเหลืองแบบเนี้ย ผมใช้ไปเยอะแล้ว ผมอยากได้คืนก็จะต้องมาแต่งรถแล้วก็ไปขาย แต่วิธีนี้มันใช้ได้สำหรับรหัสที่ขายรถได้เท่านั้นนะครับ ต้องเป็นรหัสที่ ยืนยันอีเมลแล้ว เอาง่ายๆว่าคลิปนี้ผมมาสอนคุณผู้ชมทำ สติกเกอร์ลายการ์ตูนสปอนบ๊อบแล้วเอาไปขาย หนึ่งพัน ทอง แต่ไม่ต้องแต่งลายนี้ก็ได้นะ แต่งลายอะไรที่เราชอบก็ได้ แล้วก็เอาไปขาย แต่ส่วนมากอะแต่งลายที่เราชอบแล้วขายมันไม่ออก มันต้องลายนี้เท่านั้น เพราะว่า คนที่เล่นเกมเนี้ยเขาชอบ เออ ผมก็ไม่รู้ว่าขายออกได้ไงนะ คือทำกี่คันก็ขายออกทุกครั้งเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู คุณผู้ชมบอกลายอะไรวะเนี่ยยังไม่เป็นตัวเป็นตนเลยเดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละ step ใช้เวลาไม่นานคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นว่ามันโอ้สุดยอดมาก ตอนนี้ก็ต้องทำลูกตาก่อนทุกอย่างเนี่ยมันต้องใช้จินตนาการนะครับเกมนี้ นี่เป็นไงเริ่มยิ้มแล้ว เริ่มมีรูปร่าง อาจจะมองไม่ออกนะครับว่าเฮ้ยพี่มัน ชัวร์ไหมเนี่ยสปอนบ๊อบจริงหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยดูไป เดี๋ยวรู้เลยว่ามันเป็นยังไงนะครับผมบอกเลย สูตรนี้ ขายทุกครั้งออกทุกครั้ง ก็มันมี น้องที่ติดตามช่องผมเนี่ยถามมานะว่าพี่มีวิธีที่จะหาเงินเติมไหมแบบไม่ต้องเติมเพราะว่าถ้าไปซื้อแพ็กเกจอะเติมหนึ่งร้อยอะมันได้แค่นิดเดียวนะครับยังไม่ถึง หนึ่งพัน เหรียญเลยมั้ง ไม่คุ้มนะคือไม่คุ้มมากนะครับเพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่เขาใช้ จี จี Buck นะครับ มีคนมีเหรียญเป็นแสนเลยนะหรือว่า เกือบล้านเนี่ยแหละผมเคยเห็นเขาใช้ จี จี Buck เมื่อก่อนอะมันบั๊กได้เยอะแต่เดี๋ยวนี้บั๊กได้ไม่ค่อยเยอะแล้ว มันก็ยังจะมีคนที่ครองเหรียญไว้เยอะแบบเขาไม่ต้องเติม เราก็ไม่ต้องไปเติมนะครับไม่งั้นเราเสียเปรียบมากเลยนะ เกมนี้ไม่มีใครเติมผมบอกเลยมีแต่คน บั๊กเอาทั้งนั้น เป็นไงคุณผู้ชมเริ่มมีทรงเขาเรียกสปอนบ๊อบผมเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวแต่งอีกนิดนึงก็ขายได้แล้ว แต่งไม่ยากนะลายนี้ง่ายมากเลยแค่ใช้บล็อกสี่เหลี่ยม แล้วก็วงกลมมามาแปะกัน คือถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีไอเดียเนี่ยลองทำสปอนบ๊อบไปขายเหมือนผมก็ได้นะครับ ลายนี้ทำง่ายแล้วก็น่ารัก จบสติกเกอร์อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบนะครับตอนนี้ก็ใช้ไปยี่สิบแปดแล้วยี่สิบเก้าแล้ว เดี๋ยวทำจมูกเสร็จก็จะเติมแขนกับขาแล้วก็ใส่รายละเอียดเล็กน้อยแล้วก็ขายได้แล้ว เป็นไงคุณผู้ชมเห็นไหมมันเริ่มเป็นสปอนบ๊อบแล้วนะครับ ผมก็งงเหมือนกันนะว่าเฮ้ยกูทำไปได้ไงวะเนี่ยแต่มันไม่ได้ทำยาก เราก็ค่อยๆเอาสติกเกอร์มาติด แบบเนี้ยทีละชิ้นทีละชิ้นเดี๋ยวมันก็เป็นรูปร่างเอง เรียบร้อยนะครับได้จมูกแล้ว แค่นี้ก็ขายได้แล้วนะ สามสิบสติกเกอร์ แต่รายละเอียดมันยังไม่ได้นะเราต้องใส่ ให้มันเยอะๆคือถ้าเราจะขายขั้นต่ำต้องเป็นหกสิบสี่สติกเกอร์นะครับถึงรูปตะกร้ามันจะโผล่ขึ้นมา ไม่งั้นแต่งไป สวยขนาดไหนมันก็ไม่โผล่ขึ้นมาให้ขาย เดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียด อันนี้แล้วแต่เลยนะเราไม่ต้องทำให้มันเหมือนต้นฉบับก็ได้นะครับแปลงเองก็ได้แต่เอาให้มันเฟี้ยวอ่ะคุณผู้ชม เอาให้มันน่ารัก ยังไงก็ขายได้ ผมก็ไม่ค่อยดูหรอกนะไอ้การ์ตูนสปอนบ๊อบอ่ะผมเห็นผ่าน ช่องการ์ตูนนะครับก็เลยเอ้ยไอตัวนี้มันน่าจะง่ายดี ก็เลย ลองเอามาทำสติกเกอร์ดูมันก็ง่ายจริงๆแหละใช้แค่บล็อกสี่เหลี่ยม นี่เราปรับเป็นสีฟ้าเรียบร้อยนะครับตอนนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วผมก็ใส่สติกเกอร์เขียนอะไรไปมั่ว แล้วก็ใส่ล้อเติมนะครับ ล้อเติมเนี่ยเราไม่ต้องใส่ก็ได้ ใช้เป็นล้ออื่นก็ได้ แล้วเราก็ใส่ไอ้พวกกันชนอะไรเงี้ยให้มันดูดีนิดนึง
Okay.
ให้เหมือนแบบรถเรามันเติมมาหน่อย แต่ถ้าใครไม่มีเหรียญทองซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ ใช้เงินเขียวซื้อก็ได้ เรียบร้อยคุณผู้ชม แค่นี้ก็ดูดีแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ทำเครื่องนะ อันนี้ก็สแปมให้มันครบ หกสิบสี่ ก่อน เห็นไหมตะกร้าขึ้นแล้ว แล้วเราก็มาทำเครื่องกัน เครื่องเป็น เก้าสองห้า เอ พี ก็ได้นะครับ คือเวลาเราซื้อ หรือว่าคนอื่นซื้อเขาไม่ได้ดูเครื่องนะ คนที่บั๊กได้เขาไม่สนใจหรอกว่าเครื่องเท่าไหร่ เพราะว่าซื้อไปเขาก็บั๊กอยู่ดี เขาสนใจลายสติกเกอร์ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ขายไปละ หนึ่งพัน คอน หรือว่า หนึ่งพัน เหรียญทอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะขายออกหรือเปล่า แต่ใช้เวลาไม่นานนะก็ออกแล้ว เพราะว่าลายนี้ผมขายบ่อยนะครับ ขายมาเป็นสิบคันแล้วอ่ะคุณผู้ชม อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ขายออกแล้ว ผมก็ขาย อี เค ไปอีกหนึ่งคันนะ แล้วก็กระบะลายสปอนบ๊อบออกทั้งสองคันเลย ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ คือมันง่ายมากนะ ทำไม่ถึง สี่สิบ สติกเกอร์ แล้วก็สแปมเอา แค่นี้ขายได้แล้ว เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวหาว่าแบบพี่สลับรถปะ อันนี้ออกจริงนะครับ ผมก็งงเหมือนกันว่าไอคนซื้อมึงคิดอะไรวะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่จะฟาร์มเงินสีเหลือง ลองเอาสติกเกอร์สปอนบ๊อบไปใช้ดูนะ นี่เป็นสูตรลับที่ผมเก็บไว้คนเดียวเลยนะคุณผู้ชม ผมแจกให้คุณผู้ชมเลย อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า